เรื่องราวของนางตานีเริ่มแพร่กระจายไปทั่ว ชาวบ้านบางส่วนไม่กล้าออกจากบ้านในเวลากลางคืน ชาวบ้านยังคงกลัวและพยายามหาทางกำจัดเธอ ขณะเดียวกัน ขุนคาถาหมอผีผู้เจนจัดในศาสตร์มืด รู้ถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ของนางตานี เขาเห็นโอกาสที่จะครอบครองอำนาจของเธอเพื่อใช้ในทางชั่วร้าย ขุนคาถาเริ่มรวบรวมเครื่องรางของขลังและคาถาโบราณ เพื่อเตรียมตัวในการเผชิญหน้ากับเธอ ขุนคาถานำพรรคพวกของเขาเข้าสู่ป่าลึก พวกเขาเผาเครื่องบูชาและเรียกพลังมืดเพื่อสร้างความอ่อนแอให้กับนางตานี วิญญาณร้ายที่ถูกปลุกขึ้นมาจากพิธีกรรมเริ่มแทรกซึมเข้าไปในอาณาเขตของเธอ นางตานีรู้ถึงภัยร้ายที่กำลังมาถึง เธอต้องเผชิญหน้ากับขุนคาถาและพลังมืดที่จะทดสอบพลังอำนาจและเจตจำนงของเธอ เรื่องราวต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร ฝากกดติดตามช่องเพื่อรับชมตอนต่อไป